เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ วันนี้อากาศสดใส น้องเหมียวน้องไก่ เดินมาเล่นกันตามหลวงปู่มากันครับ <laughs> บางก็ขันอกเอกอกเอกบางก็วิ่งเล่นกันกับเจ้าไก่เจ้าเหมียว มากันตรงนี้ โอ้โห เยอะแยะหมดเลยครับ สมาชิกเด็กวัดโป่งชัยทั้งเหมียวทั้งไก่อยู่ด้วยกัน สนุกสุขสันต์สบายใจ ทางนี้ก็มีครับทางนี้เยอะแยะ <laughs> เดินตามหลวงปู่มา ช่วยงานหลวงปู่หรือเปล่าเจ้าเหมียว ช่วยงานหลวงปู่กันใช่ไหมโอ้ ครับ ทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่ อยู่กันเต็มวัดแล้ว เต็มวัดแล้วเป็นร้อยชีวิตแล้วครับ เป็นร้อยชีวิตแล้วเจ้าไก่น้อยออกมาเยอะแยะเลย เกิดลูกเกิดหลานเกิดมาด้วยกันอยู่ร่วมโลกเดียวกันเนาะ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวนี่น้องอะไร น้องสมบูรณ์เล่นกับน้องบุญทอง เล่นกับเจ้าไก่เจ้าเจี๊ยบ โอ้นี่ก็ลูกเล็กๆออกมาใหม่นี่ ลูกเล็กๆออกมาใหม่อีกทางนี้อีกเยอะเลยแม่นี่ก็เยอะอยู่ แม่นี่ก็มีหลายเจี๊ยบนะนี่ อะไรเนี่ย10 11โอ้11แม่นี่เท่าไหร่แม่นี่9เดินไปทางนี้หมุนหมุนหมุนทางนี้ดิโอ้เยอะแยะเยอะแยะ ทางนี้อีก <laughs> เจ้าเหมียว เหมียวก็สนุกแล้วมีเพื่อนเล่นเยอะแยะมีไก่เป็นเพื่อนเล่นเยอะแยะจู้เจี๊ยบจู้เจี๊ยบ เหมียวก็หยอกล้อเล่นกันสุขสันต์ดีครับ สุขสันต์กันดี ครับก็ขอนำภาพนี้ส่งถึงยังทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว และสรรพสัตว์ทั้งหลายรวมถึงน้องไก่ ขอจงได้พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ